งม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 หอยให้มันได้ เตเฮ็ดเล่นซื่อๆงมลงไปเลิกๆมันมันอยู่ทั้งเทิงบ่ มันมีหลายอยู่ มักเล่นน้ำแล้ว ได้กี่ลูกแล้ว จะได้ลงไปงุ้มข้องไตอีก แต่เส้นเฮ็ดเล่นซื่อๆเด้ บ่หาซอยเขาเด้ หนูมันเอาไปอันกินเบิด แม่ว่าเตเหยียบใส่ตุ่มซื่อๆดิไหนจักหน่วยละ เอ้ย